อั้ม-พัชราภาสุดปังลุคใหม่ผมสั้น แคปชั่นอ้อนๆ เรียกน้องเถอะนะ อยู่ในวงการมานานแต่ก็แทบจะเห็นซุปตาร์สุดเซ็กซี่อย่างอั้ม-พัชราภาสวยในลุคผมยาวจนชินมาตลอด เรียกว่าแทบจะไม่เห็นอั้มเปลี่ยนทรงผม แต่ระดับอั้ม-พัชราภาแล้วบอกเลยว่าเอาอยู่ทุกลุคจริงๆ อย่างภาพล่าสุดที่เห็นอั้มออกมาโพสต์รูปสุดแปลกตามาในลุคผมสั้นสุดแบ๊วจนนึกว่าเป็นนางเอกน้องใหม่ของช่องที่ไหนหรือเปล่า แถมแคปชั่นของแม่ยังชวนยิ้ม และอ้อนๆชวนให้เรียกน้องว่าเรียกน้องเถอะนะไอ้โพสต์นี้ของอั้มก็เลยมีดาราเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากเช่น นอนลุคนี้มัธยมมาก สวยมากครับ สวย ทำไมน้องไม่อ่อนโยน แบบนี้พี่ก็ตายตายตายสิครับ กรี๊ดน้องอ้ำเด็กมากค่ะ น้องอ้ำน้องสวยมากค่ะ ขอขอบคุณภาพ ไอ จี แอท อั้ม อันเดอร์สกอร์พัชราภา ภาพแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ